สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองกับแม่มิวค่ะ วันนี้จะชวนมาทำบลูเบอรี่ชีสพายนะสูตรนี้ไม่ใช้เตาอบไม่ใช้เครื่องตีที่สำคัญเลยก็คือไม่ใช้ครีมชีสด้วยนะคะ ใครชอบเดี๋ยวมาทำด้วยกันนะคะ ที่ผ่านมาก็มีหลายคนขอมานานแล้วนะคะ เดี๋ยวมาทำด้วยกันที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของแม่มิวกันนะคะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ให้เตรียมนะคะแครกเกอร์นะยี่ห้อไหนแบบไหนก็ได้แล้วแต่ชอบเลยค่ะ วันนี้แม่มิวจะใช้ยี่ห้อของริทตัวนี้นะคะ มีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมพอดีนะ ซื้อมา1ถุงใหญ่แบบนี้ใช้100กรัมค่ะ1ถุงแบบนี้ก็จะได้100กรัมนะ หาซื้อได้ในเซเว่นโลตัสบิ๊กซีมีขายนะ เดี๋ยวจะนำมาบดให้ละเอียดนะคะ ในถุงซิปค่ะ ถ้าใครไม่มีถุงซิปแบบนี้ใช้เป็นถุงธรรมดาก็ได้นะ ขอให้สะอาดค่ะ ใช้ไม้หรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ที่สามารถที่จะมาบดได้ค่ะ ประมาณแบบนี้นะคะ ก็นำไปเทใส่ชาม เดี๋ยวจะนำในส่วนของตัวเนยละลายนะคะ มาผสม วันนี้แม่มิ้วจะใช้เป็นเนยเค็มค่ะ ไปละลายในไมโครเวฟหรือว่าใครจะละลายเนยในบนเตาแก๊สก็ได้นะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ ในส่วนของเนยนะ ใส่แค่50กรัมก็พอแล้วนะคะ ในส่วนของตัวแครกเกอร์จะมีรสที่เค็มอยู่แล้วนะ ใครจะใช้เป็นเนยจืดก็ได้ค่ะ แต่แม่มิ้วชอบให้มีรสเค็มนิดนึงนะ ก็เลยใช้เป็นเนยเค็มนะคะ เรียบร้อยก็เทใส่พิมพ์เลยค่ะ วันนี้แม่มิ้วจะใช้เป็นถ้วยฟอยล์แบบนี้สำหรับทำบลูเบอรี่ชีสพายโดยเฉพาะนะคะ กดตัวแครกเกอร์นะคะ ให้แน่นเลยค่ะ ให้แน่นๆเลยนะคะ ย้ำนะ จากนั้นนะคะ เราจะนำไปแช่ตู้เย็นช่องแช่แข็งนะคะ เป็นเวลา1ชั่วโมงเพื่อให้เขาเซตตัวดีค่ะ สูตรนี้จะทำได้แค่ถาดเดียวนะคะ ถ้าใครใช้ถาดนะคะ พิมพ์แบบแม่มิวนะคะ เรียบร้อยก็นำไปแช่ตู้เย็นช่องฟรีซเลยค่ะ แล้วก็หลังจากผ่านไปสัก 30 นาทีนะคะ เราก็มาเตรียมในส่วนของตัวที่จะใช้แทนครีมชีสนั่นเอง ก็คือใช้แป้งข้าวโพดแล้วก็ตามด้วยวิปปิ้งครีม ถ้าใครไม่มีใช้นมจืดหรือว่านมข้นจืดหรือน้ำเปล่าแทนได้นะคะ คนให้เข้ากันก่อนค่ะ ในส่วนของตัววิปปิ้งครีมของแม่มิ้วแช่ตู้เย็นมานะคะ เพราะฉะนั้นคนแป๊บหนึ่งมันจะเซตตัวแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าใช้เป็นนมจืดจะไม่เซตตัวแบบนี้นะ ใส่นมข้นหวานลงไปสัก 1-2 ช้อนโต๊ะความหวานนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ หลังจากที่ผสมเสร็จให้ชิมรสชาตินะคะ ก็ปรับความหวานความเปรี้ยวได้ตามชอบเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะ ต่อด้วยโยเกิร์ตนะคะ รสธรรมชาตินะ 1 ถ้วยค่ะ หรือว่า 135 กรัมนะคะ คนให้เข้ากันดีก่อนค่ะ จะผสมทีละอย่างนะคะ เข้ากันดีแล้วนะ กับโยเกิร์ตก็ใส่ในส่วนของกลิ่นวานิลา เพิ่มความหอมเข้าไป ถ้าใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้ค่ะ คนให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้ชิมนะ ว่าชอบความหวานประมาณนี้แล้วหรือยังนะคะ ก็ปรับได้ตามชอบเลย จากนั้นก็นำมานะคะ คนต่อในหม้อน้ำร้อนแบบนี้ค่ะ ใครจะใส่กับหม้อโดยตรงก็ได้ แต่ว่าถ้ามือใหม่แนะนำให้ทำแบบนี้จะง่ายสะดวกกว่า แล้วก็ไม่ไหม้นะ เผื่อว่าถ้าใครตั้งกับหม้อโดยตรง ก็อาจจะคนไม่ทัน อาจจะจับตัวเป็นก้อนหรือว่าไหม้นะคะ เนื้อจะไม่เนียนไม่สวยค่ะ พอข้นแล้วนะคะ ก็ใส่เนยเค็มลงไป 10 กรัม ใครไม่มีเนยนะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ เนยจะเพิ่มความมันเงาค่ะ เรียบร้อย สุดท้ายก็ใส่น้ำมะนาวสดลงไป ย้ำนะคะ มะนาวสดนะ ครึ่งช้อนชาค่ะ พอคนผสมให้เข้ากันแล้วให้ชิมนะคะ รสชาติความหวานความเปรี้ยวนะ ปรับได้เลยค่ะ เรียบร้อยก็นำมาเทใส่เลยค่ะ ใส่ตอนร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยหน้าให้เขาเสมอเรียบสวยงามนะคะ พักทิ้งไว้ให้เขาคลายร้อนสักประมาณ 10-15 นาที จากนั้นก็นำเข้าตู้เย็นแช่ช่องฟรีซเลยนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ถ้าใครอยากจะนำไปอบก็ได้นะคะ หลังจากที่แช่ตู้เย็นนะคะ ช่องแช่แข็ง 2 ชั่วโมงแล้ว ก็นำมาตักแบ่งเป็นชิ้นๆได้เลยค่ะ ใครจะแช่นานกว่านี้ก็ได้นะ คุณภาพขึ้นอยู่กับตู้เย็นของแต่ละบ้านด้วยนะ อันนี้ตู้เย็นของแม่มิวนะ คุณภาพก็ได้แค่นี้นะคะ จะเห็นว่าในส่วนของครีมข้างบนยังมีความนิ่มอยู่นะ จะไม่แข็งตัวนะคะ ถ้าทานไม่หมดแนะนำให้แช่ตู้เย็นช่องแช่แข็งค่ะ ใส่บลูเบอรี่ลงไปนะคะ ให้เต็มเลยค่ะ ใครจะใช้เป็นสตรอเบอรี่หรือว่าอย่างอื่นได้ตามชอบนะ ในส่วนของตัวบลูเบอรี่จะเป็นแบบกระป๋องนะคะ เป็นไปหาซื้อได้ในโลตัส บิ๊กซี แมคโคร ร้านขายเครื่องครัวอุปกรณ์เบเกอรี่มีขายค่ะ นี่เลยนะ พร้อมทานแล้ว สูตรนี้ทำง่ายนะ ไม่ใช้ครีมชีสต้นทุนต่ำนะคะ รสชาติอร่อยนะ ไม่แพ้สูตรที่ใช้ครีมชีสเลยนะ แต่ว่าเรื่องของความหอมนะ สูตรนี้ไม่ได้ใช้เตาอบ เพราะฉะนั้นเรื่องของความหอมในส่วนของตัวแครกเกอร์ก็อาจจะหายไปนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ ใครทำได้แบบไหนก็มาเม้นบอกกัน เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ